ค่ะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่กุ๊กไก่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ส่งอาหารมาให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ โอ้เยอะเลยนะคะ มีขนมแมวเลียแล้วก็ อาหารเม็ดของน้องหมานะคะ น่าจะเป็น เพชรดีกรีนะคะ ที่ทำเป็นกิโลมานะคะ ขอบพระคุณพี่กุ๊กไก่มากเลยนะคะ เด็กๆจะได้กินอาหาร ที่อร่อยอร่อย แมวเลียแล้วก็อาหารเม็ดของหมานะคะหมาจรเนี่ยก็ต้องได้กินนะคะ ของดีด้วยนะคะเนี่ยขอบพระคุณนะคะพี่กุ๊กไก่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเอามาเล่นข้างนอกก่อน มาขามมาเล่นข้างนอกก่อนแล้วค่อยเข้าไปเล่นในบ้านนะคะ ดู นี่เอาเด็กๆเอาเด็กๆออกมาเล่นข้างนอกนะคะ ไปอยู่ในกรงของเขานั่นแหละค่ะนั่นเอ้ยนอนเล่นน่ารักจังเลยใครเอ่ย ใครอยู่ในกรงบ้างเอ่ยให้น้องเล่นด้วยเนี่ยนะ น้องแค่มาเดินดูดูพุงเขา พุงมะขาม จะไปไหนฮะ จะไปไหน มะขาม เอามะขามออกมาเล่นมะขาม เอาไม่หันหน้ามาเลย มะขามเอ้ยกลัวอะไรลูก ตื่นนะคะดูเขาตื่นตกใจ แม่ออกมาเล่นเฉยๆนะ ออกมาเล่นเฉยๆ จ๊ะเอมะขาม ยิงอย่าทำน้องลูกวันนี้นุก วันนี้นุกเอามะขามเข้ามาเล่นข้างในบ้านนะคะ วันนี้แม่ลาป่วยหนึ่งวันนะคะ มีปัญหาเรื่อง ช่วงท้องนะคะ ปวดท้องมากนะคะ เมื่อวานไปพบหมอมา เมื่อตอนเย็นนะคะที่คลินิก โหค่ารักษาค่ายาแพงมากนะคะพันกว่าบาท เซ็งเลยนะคะ ปวดท้อง เป็นสองอย่างเลยนะคะเป็นลำไส้คุณหมอว่ามันเกี่ยวกับลำไส้ด้วยลำไส้ใหญ่แล้วก็ มันเกี่ยวกับมดลูกมันก็จริงอะเพราะว่านุกยกทรายนุกยกของหนักนะคะ ก็เลยลาป่วยหนึ่งวันวันนี้นะคะ ก็คิดว่าจะพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยทำคลิปเด็กๆให้ชมนุกก็ได้ลงชุมชน ให้กับมะขามกับพี่น้องของเขากับสายฝนแล้วนะคะว่า จะเก็บเล็กผสมน้อยให้พวกเขาได้ทำวัคซีนแล้วก็สายฝนก็ได้ทำหมันด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าหยุดร้องน่าจะเสาร์อาทิตย์นี้อยากให้สายฝนได้ทำหมันนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามันสนุกนะคะ มันเหนื่อยอยู่นะคะ เพราะนั้นเสาร์อาทิตย์แทนที่เราจะได้พักใช่ไหมคะ เราก็ดูแลแมว เราก็อยู่ทำหมันทำวัคซีนอยู่อย่างนั้น เพราะว่า มันยังไม่ครบนะคะ แมวมันเยอะ มันยังไม่ครบ ถ้าครบแล้วก็คงจะสบายนะคะ อย่าทำน้องนะเล็ก เล็ก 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 น้องกลัวลูก เล็ก ถ้าทำหมันครบ ทำวัคซีนครบแล้วคงจะ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วค่ะ คงจะสบาย ชิลๆแล้วนะคะ ตอนช่วงนี้มันเป็นอะไรที่เด็กๆเขาไล่เลี่ยกันนะคะ เรื่องทำหมันทำวัคซีนก็ต้อง แจ้งเพื่อทราบให้เป็น คือแจ้งเพื่อทราบค่ะว่าว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราสนุกแต่อยากทำหมันทำวัคซีนนะคะ มันไม่ใช่นะคะ น้องไม่เจ็บป่วยก็บุญหัวแล้วนะคะ น้องอยู่ปกติก็คือบุญหัวแล้วมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าป่วยปุ๊บใช่ว่าแม่จะได้พาไปหาหมอปั๊บ เพราะว่าแม่ก็ต้องทำงานนะคะ แม่ก็ต้องทำงาน วันนี้ก็ลาป่วยหนึ่งวันนะคะ ก็ อ่าขอความเมตตาให้เด็กๆด้วยนะคะ ทำวัคซีนทำหมันตามที่ ช่องทางที่นุกแจ้งเลยนะคะ บางทีก็ท้อเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เราเจ็บป่วยแค่นี้เรายังยังยังหงุดหงิดเลยนะคะ ยังอึดอัดเลยอะ ขนาดเราไม่ได้ไปต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ เรายังคิดเรายังกังวลเลยว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งต้องเจ็บป่วยไปนอนโรงพยาบาลเนี่ย เด็กๆเขาจะอยู่ยังไง แย่แน่ๆค่ะจะอยู่ยังไง อันนี้ก็ แจ้งเพื่อทราบนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนุกก็จะ ขอตัว ทานข้าวทานยาพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพอดีขึ้นหน่อยก็จะไป ทำความสะอาดกรงเด็กๆนะคะ แต่ว่าให้อาหารพวกเขาไปแล้วนะคะ พวกเด็กๆในกรงข้างนอกหน้าบ้านข้างบ้านนะคะ ก็เลยคิดว่าเอามะขามเข้ามาเล่นก่อนสิเป็นยังไงพี่เขาตอบรับเป็นยังไง ใช่ไหมมะขาม ให้หนูได้ทำวัคซีนหน่อยนะคะ กับพี่น้องของหนู อิง อิงไม่ทำน้องนะโอ้ยอิงเก่งมากเลย อิงเก่งมากเลยค่ะ มันหลายเรื่องนะคะ ทั้งก็เรื่องทั้งก็เรื่องทรายแมวที่ขาดแคลนนะคะ เพราะว่าทรายแมวเปลืองมากนะคะ เปลืองจริงๆ น้องเนี่ย หลายตัวเนาะเลี้ยงระบบปิดนี่ สิบถุงได้ได้เจ็ดแปดวันเองนะคะทรายแมวเนี่ยเราคิดดูมันมันเป็นเงินเท่าไหร่นะคะหนูก็ต้องขอความเมตตาด้วยนะคะ ท่านใด มีความเมตตาประสงค์จะ บริจาคทรายแมวให้เด็กๆนะคะหนูก็จะปักหมุดที่อยู่ไว้ให้นะคะ ทั้งทรายแมวทั้งอาหารนั่นแหละค่ะ เพราะว่าแมวเขาเยอะนะคะ แมวเยอะ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ